กลางคืนนะ ฮะ เครียดเหรอ เครียดเหรอ อู้คือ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 อู้คือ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 อู้คือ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 ใช่ไหมแล้วเครียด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 ใช่ไหม อ่ะ เครียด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 ใช่ไหม ว้าคามียามาลามี แม่เมื่อคืนนี้ใช่ไหม อยู่นะใช่ใช่ แล้วมาถ้าหาไปกันเลย แต่ตั้งเจ็เมื่อคืนนี้เต็มเลยแนบออกไม่ยอมออก ใช่ไหม มาแพ้ว่า มาแพ้ว่า มาว่าซู มาว่าว่า เยอะออกมันแน่ออก น้ำมาเลยนะถ้าหาชาไปแบบไหนฮะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละงงไปแล้วไอ้เยอะถ้าตัดเช่าด้านไหนเจนนะ ตัดเช่ากี่ไหน เออนั่นตัด อยู่ถอดเช่าตะเริงถ้วยอะไร ตะเริงถ้วยอะไร ฮะ อ่ะตะเริงถ้วยอะไร อ่ะเราเธออ่ะเราเธอเราเธอตะเริงถ้วยอะไรอ่ะเย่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  เย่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 มาแพ้ว่ะ ไม่นอนไม่หลับกลางคืน เออถึงเวลานอนแล้วไม่นอนเลย นั่งเครียดใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว Morning Morning เดซ่า
คือต้องใส่เต้น